ผมทำ live stream มาผมจะมีช่วงเอ่อดู ไอ ดี เนาะซึ่งเท่าที่ผมดู ไอ ดี มาส่วนใหญ่นะโดยส่วนใหญ่มือใหม่จะเอ่อใส่ Uru ผิดนะผมเพราะว่ามีความเชื่อกันว่าการใส่ Uru คือการดัน stat นะครับผมซึ่ง อันนี้ไม่เถียงนะผมเรื่องนี้ไม่เถียงแต่ว่าการใส่ Uru ที่แท้จริงอ่ะมันมีอะไรมากกว่านั้นนะผมจริงๆแล้วมันสามารถดันพลังโจมตีได้มากสูงสุดเป็นหลักหมื่นหน่วยเลยนะครับผมวิธีการใส่ที่ถูกต้องอ่ะมันเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวมารับชมคลิปนี้พร้อมๆกันเลยนะครับผม คนที่ติดตามผมอยู่นะครับผมใครที่ยังไม่รู้นะผมผมมีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะผมถ้าใครที่อยากจะสมัครสมาชิกนะผมก็สามารถสมัครได้นะผมราคาเพียงแค่ห้าสิบบาทต่อเดือนนะครับผมจะมีอีโมจิพิเศษแล้วก็มีเอ่อตราพิเศษสำหรับเอ่อช่องของผมด้วยนะครับผมใครที่อยากสมัครสมาชิกสมัครได้เลยห้าสิบบาทครับผมแล้วก็ขอบคุณเอ่อสมาชิกทุกท่านด้วยนะผมที่สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ โอเคเรามาพูดเลยครับผมเกี่ยวกับเรื่องของ Uru เนาะซึ่งอย่างที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นเนาะก็คือเรื่อง Uru อะคนเขา เอ่อเข้าใจผิดนะครับผมว่าต้องดัน stat เท่านั้นน่ะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันมีอะไรมากกว่านั้นนะผมการใส่ Uru อ่ะจริงๆแล้วอ่ะจริงๆมันคือการดันพลังโจมตีดิบๆเลยครับผมคือการดัน stat พลังโจมตีทั้งหมดตรงนี้ครับผมทั้งพลังโจมตีพลังงานกับกายภาพเนาะเออซึ่งแล้วแต่ว่าคุณจะใส่ อะไรให้กับมันเนาะแล้วก็ใส่ stat ถูกไหมนะครับผมซึ่งเท่าที่เห็นมานะครับผมเขาจะใส่แบบอ่ะดัน stat ที่ขาดกันเช่นแบบ crit damage crit rate เอ่อหลบหลีกเพชรเอ่อ ignore defense cooldown อะไรประมาณนี้ใส่เป็นมั่วซั่วๆเนาะเพื่อให้แบบว่าเออให้ stat ให้มันครบที่สุดจริงๆแล้วไม่ผิดแต่ถามว่ามันได้ damage ไหมคำตอบคือมันไม่ได้ครับผมอืมจริงๆแล้วอ่ะ มันมีวิธีใส่ที่ถูกต้องอยู่นะครับผมอ่ะก่อนที่ผมจะพูดถึงวิธีใส่ที่ถูกต้องเนาะผมต้องให้ดูผลลัพธ์ก่อนแล้วกันเนาะเออเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมถอดดูก่อนจะได้ว่าเห็น stat ดิบๆของ Uru เลยนะครับผมถ้าคุณดัน Uru ถูกต้องจริงๆนะครับผมคุณจะมี stat ดิบๆทั้งหมดเลยนะครับผม หมื่นห้าพัน นะครับผมพลังโจมตี หมื่นห้าพัน ซึ่งถือว่าดันได้เยอะมากๆนะครับผมอันนี้คือนับจากเกียร์ใช่ไหมเกียร์ก็เขาจะนับจากเกียร์ Artifact Custom Gear Uru แล้วก็ Uniform Uniform ผมไม่ได้ใส่นะเมื่อกี้เห็นเนาะแล้วก็ Custom Gear มันไม่ได้ดันพลังโจมตีมันดัน stat อื่นๆเนาะ Artifact ก็ไม่ได้ดันพลังโจมตีด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็เกียร์อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเกียร์เนาะเกียร์ที่ดันพลังโจมตีจริงๆอ่ะมีแค่ประมาณมันดันได้ประมาณสัก สองพันแปดร้อย โดยประมาณนะผม สองพันเก้าร้อย อ่ะอ่ะประมาณ สามพัน แล้วกันผมตีให้เป็น สามพัน เลยเนาะอ่ะตรงนี้ไม่มีพลังโจมตีตรงนี้ไม่มีพลังโจมตีตรงนี้มีพลังโจมตีไหมไม่มีก็ประมาณ สามพัน แค่ สามพัน เองเพราะฉะนั้นลบจากตรงนี้ครับผมก็เหลือประมาณ หมื่นสองพัน เห็นไหม หมื่นสองพัน พลังโจมตีดันขึ้นมาอีก หมื่น หนึ่งหมื่นสองพัน เนี่ยเห็นความต่างกันหรือยังครับผมอืมอ่ะเมื่อกี้เห็นผลลัพธ์แล้วเนาะเริ่มเชื่อกันแล้วเนาะว่าการดันพลังโจมตีจาก Uru มันส่งผลมากๆนะครับผมทีเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดูวิธีการใส่ที่ถูกต้องจริงเนาะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะถ้าคนที่มีงบเยอะจริงๆอ่ะเขาจะยัดแบบห้าอันไปเลยทีเดียวเนาะซึ่งอันนั้นอ่ะคนรวยเขาทำกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใส่สองวิธีเอ่อที่มันประหยัดงบแล้วก็ดันพลังโจมตีได้โอเคด้วยนะครับผมอ่ะวิธีแรกผมขออนุญาตดูจาก ไอ ดี รองของตัวเองเนาะเพราะ ไอ ดี รองผมก็ใส่ถูกประมาณนึงเนาะวิธีแรกคือผมจะใส่อาจำสูตรไว้อย่างนี้คือใส่พลังโจมตีสองชิ้นแล้วก็ใส่ stat ที่ขาดสามชิ้นอย่างนี้เลยอย่างที่ผมใส่แบบนี้เลยครับผมก็ผมจะใส่พลังโจมตีพลังโจมตีวิธีการดูคือตัวเอ่อตัวนี้มันคิดคำนวณจากพลังโจมตีหรือกายภาพนะผมลองดูจาก skill ดีๆนะครับผมอ่ะสมมติเมื่อกี้ผมให้ดูทอใช่ไหมอ่ะทอเราดูดีๆจาก skill นะผม skill ของมันอ่ะถ้าดูดีมันจะคิดคำนวณจากพลังงานเห็นไหมมันจะเขียนตรงนี้เนาะเราก็ดัน stat พลังโจมตีพลังงานไปเลยนะครับผมอ่ะส่วน output เป็น lightning damage อ่ะอันนี้คือ output อันนี้คือ input นะผม energy attack คือ input นะครับผมเออเพราะฉะนั้นอ่ะเราใส่ input เป็นพลังโจมตีพลังงานนะครับผมนะครับตามนี้คือใส่พลังโจมตีสองชิ้นนะครับผมแล้วก็ใส่ stat ที่ขาดก็ไปดูเลยครับผมว่า stat เราขาดอะไรบ้างนะครับผมเช่นแบบอ่ะอันนี้ผมขาด cooldown ก็ใส่ cooldown ไปใส่ crit damage ไปเพราะว่าเราขาด crit damage นะผมสามชิ้นอ่ะขาด ignore defense ก็ใส่ ignore defense ใส่ crit damage เพราะว่าเราขาด crit damage อะไรมานี้อ่านี่เราก็ขาด crit damage ignore defense เนาะอะไรประมาณนี้อ่ะนี่พลังโจมตีพลังโจมตี ignore defense crit damage crit damage อ่ะประมาณนี้คือพยายามดัน stat ให้ balance กันนะครับผมอืมแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีในตัวด้วยนะครับผมไม่ใช่แบบว่าดันแต่ stat อย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่พลังถ้าไม่ดันพลังโจมตีด้วย damage จะขาดก็ได้นะครับผมอ่ะอันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะครับผมอันนี้คือวิธีประหยัดงบเนาะอ่ะเรามาสู่วิธีที่สองเนาะวิธีสองนี้ก็คือวิธีที่ผมใช้ประจำนะครับผมก็คือจากเดิมที่เราดัน stat สามเม็ดใช่ไหมแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีสองเม็ดใช่ไหมอ่ะทีเนี้ยเราเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นที่ว่าอ่ะไอที่ดัน stat อ่ะเราใส่เป็น Odin Blessing แทนเพราะว่า Odin Blessing นะครับผมมันสามารถมีค่า stat ด้วยแล้วก็มีค่าพลังโจมตีด้วยซึ่งผมนับว่าอันนี้คือการดัน stat เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ใส่เป็นการดัน stat ไปเลยนะครับผมแต่ว่ามันมีเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มมาอีกประมาณหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นเหมือนเดิมคือดัน stat สามเม็ดนะครับผมก็คือเนี่ย Odin Blessing สามเม็ดอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีสองเม็ดนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยวิธีเนี้ยมันจะประหยัดด้วยแล้วก็ได้พลังโจมตีเยอะพอสมควรด้วยนะผมเพราะว่าเราดันพลังโจมตีได้ห้าเม็ดนะครับผมเนี่ยห้าเม็ดเลยนะครับผมแถม เราจะสามารถดัน stat ได้ด้วยนะครับผมสามเม็ดนะครับผมอ่าอันนี้จะคุ้มหน่อยนะครับหรือถ้าใครรวยมากกว่านั้นก็คือดัน Odin Blessing ไปเลยห้าเม็ดนะครับผมอันนี้แล้วแต่ชอบเลยครับผมอ่าอันนี้ผมแนะนำไปแล้วเรียบร้อยเนาะทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาสาธิตการใส่ให้ดูนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะสาธิตจากวันด้าแล้วกันนะครับผมวันด้าผมใส่เอ่อเกียร์ให้เรียบร้อยแล้วผมคือเกียร์ม่วงแต่ว่าผมยังไม่ใส่ Odin Blessing เนาะมาดูที่ stat ก่อนว่าขาดอะไรบ้างนะผมอ่าของผมจะขาดหลบหลีกกับ crit damage เนาะไอ้หลบหลีกอ่ะผมจะดันจากชุดยูนิฟอร์มก็ได้นะผมเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีแต่ว่าผมจะโฟกัสที่ crit damage อีกทีเพราะว่า crit damage มันขาดความควรเลยนะครับผมอ่ะประมาณนี้เนาะส่วน crit rate นะพอแล้วนะครับผมเริ่มอย่างแรกผมก็คือ Amplify เนาะซึ่ง Amplify วิธีการ Amplify ผมก็คือเราก็กด Amplify เลยเนี่ยเนี่ยกดปุ๊บมาอ่ะมันมันจะสุ่มเนาะว่ามัน Amplify ได้กี่เม็ดนะผมซึ่งแนะนำว่าตรงเนี้ยขั้นต่ำคือ Amplify ได้สี่เม็ดอ่ะคือโอเคแล้วแต่ถ้าใครมีทองเหลือเยอะมากมายอ่ะก็เอาไปเลยห้าเม็ดนะครับผมแต่ว่าแนะนำเป็นสี่เม็ดไปก่อนนะครับอ่ะลองกดไปเรื่อยก่อนสองเม็ดสอง สองอีกแล้วเหรอไอ้สองเอ้ยสองอ่ะสังเกตใช่ไหมว่าผมได้หนึ่งแต่ว่ามันย้อนที่สามอ่ะเพราะว่ามันเกมมันจะนับว่าอันไหนที่ได้เยอะสุดอ่ะมันจะ reset ใหม่ทันทีนะครับผมอ่ะประมาณนี้อ่ะลองกดไปเรื่อยครับผมจริงๆตรงนี้ตัดก่อนได้นะ
Two thousand years later.
อ่ะผม Amplify เรียบร้อยแล้วขออนุญาตแบบข้ามนิดนิดนึงนะผมเพราะว่ามันนานนะผมเพราะว่าเปลืองทองมากเมื่อกี้จากเดิมที่มียี่สิบกว่าล้านเหลือสิบเก้าล้านแล้วนะครับผมเห็นไหมมันก็เปลืองพอสมควรแต่ว่าโอเคอย่างน้อยก็คุ้มนิดนึงมันดันพลังโจมตีเนาะนั่นแหละขั้นต่ำคือสี่เอ่อ Amplify สี่เม็ดนะครับผมอย่างนี้เนาะทีนี้อย่างแรกเลยที่ใส่นะครับผมคือพลังโจมตีพลังโจมตีพลังงานนี่ใส่ไปเลยเพราะว่าวันด้าคิดคำนวณจากพลังงานเนาะอ่ะเรามาดูที่ skill นี่คิดคำนวณจากพลังงานเนาะ Energy Attack นะผมเอาพุตเป็น Mind Damage นะครับผมประมาณนี้นะก็ใส่ไปเลยนะครับผมวิธีใส่นะครับอ่ะทีนี้ใส่เรียบร้อยแล้วผมก็ผมจะใส่ที่มันมี Amplify แล้วหนึ่งเม็ดแล้วผมไม่ใส่ตัวที่ยังไม่ Amplify หนึ่งเม็ดนะครับผมอ่ะเพราะว่าผมอยากจะโฟกัสที่ Odin Blessing ไปเลยนะผมตรงที่ Amplify เนาะทีนี้อ่ะที่เหลืออ่ะเป็น stat ที่ขาดเนาะจริงๆอ่ะมันคือ stat ที่ขาดแต่ถามว่าใส่ Odin Blessing แทนได้ไหมใส่ได้เพราะว่าเราเราต้องการ damage ด้วยนะครับผมอ่ะแล้วก็ต้องการ stat ที่ขาดด้วยนะครับผมจริงๆอ่ะไม่ไม่จำเป็นต้อง stat ที่ขาดเนาะใครที่ใครที่ stat เต็มอยู่แล้วอ่ะก็ใส่มั่วๆไปเลยเนาะแต่ว่าขอแค่เป็นพลังโจมตีที่เราคำนวณจากพลังงานก็พอเพราะว่าวันด้าคิดคำนวณจากพลังงานนะครับผมอ่ะอันนี้ผมจะโฟกัสที่ crit damage ก่อนนะครับผมอ่ะใส่ไปก่อนแต่ว่ามีสามมีแค่สองเม็ดอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตถอดแป๊บนึงนะมีที่ให้ถอดไหมรู้สึกว่าแคปมาเวลผมถอดไปอ่ะมีของแคปมาเวลอยู่ผมว่าถอดจากแคปมาเวลไปเลย ถอดได้ไหมอะ ร้อยสี่สิบอ่าถอดเม็ดเดียวก็พอ ไม่ได้ใช้ละ จริงๆอ่ะไม่ควรถอดตอนนี้นะ ควรถอดตอนลดราคาดีกว่าผม แต่เนี่ยผมรวยนะครับผม อ่าถอดสองเม็ดพอนะครับผม เพราะว่าแค่บางเวลผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับอ่ะต่อมาวันด้านะครับผมอ่าลืมบอกไปถ้าเป็น Uru ธรรมดานะครับผมอ่าชนิดเดียวกันจะสามารถใส่ได้สูงสุดแค่สองเม็ดนะครับผมอ่าถ้าเราจะใส่เม็ดที่สามอ่ะเห็นไหมมันจะใส่ไม่ได้ เพราะว่ามันจะใส่ได้แค่สองเม็ดเท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าเป็น Odin Blessing นะครับผม Odin Blessing สามารถใส่ชนิดเดียวกันได้แค่หนึ่งเม็ดนะผมต่อหนึ่งชิ้นเนาะนี่เห็นไหมมันจะมีเขียนบอกเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นอ่ะก็ใส่เป็นชิ้นไปข้ามไปที่ชิ้นที่สองเลยนะครับผมอ่ะอ่ะอย่างนี้เนาะอ่ะเรามาดู stat ดิเป็นไงบ้างอ่าตันแล้วนะครับผมโอเคตันพอดีเลยเห็นไหมแถมได้พลังโจมตีมาด้วยนะครับผมเหลือแค่หลบหลีกเดี๋ยวค่อยหาจาก Uniform Effect เนาะไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมอ่ะทีนี้เราใส่มั่วไปเลยนะครับผมอ่าจริงๆผมมี My Damage ด้วยอีกหนึ่งชิ้นเนาะก็ใส่ไปเลยเนาะ นี่ใส่ไปเลยอ่าเพราะว่ามันมี My Damage ด้วยนะครับผมมันจากเดิมเป็น สองเปอร์เซ็นต์ เป็น สามเปอร์เซ็นต์ โอเคเพิ่มมานิดหน่อยนะครับผมใส่ไปเลยที่เหลือที่เหลือใส่เป็นพลังโจมตีพลังงานไปเลยนะครับผมไม่ต้องซีเรียสนะครับผม เพราะว่าเราต้องการ stat damage ด้วยนะครับผมอ่ะประมาณนี้ครับผมผมใส่เรียบร้อยเนาะก็คือจะเป็นสูตรเดิมเลยคือคือพลังโจมตีสองเม็ดแล้วก็ Odin Blessing สามเม็ดนะผมหรือ stat ที่ขาดเอ่อสามเม็ดนะครับผมประมาณนี้เนาะ ซึ่งเรามาดูผลลัพธ์กันนะผมว่าวันด้าจากเดิมเป็นไงบ้างนะผมอ่ะพอใส่ Odin Blessing ปุ๊บพลังโจมตีเพิ่มมา หกพัน หน่วยนะผมก็จริงๆแล้วมันก็โอเคขึ้นแหละนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวอัพ tier สี่ปุ๊บน่าจะเห็นผลได้มากกว่านี้เนาะอ่ะประมาณนี้เนาะก็มันก็เพิ่ม stat ได้พอสมควรเนาะเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมก็นี่ เก้าพันห้าร้อย นะครับผมก็เยอะพอสมควรเนาะ เพิ่ม stat มา เก้าพัน จริงๆอ่ะถ้า Uru ดิบๆแบบประมาณ หกพัน กว่าๆซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับผมถือว่าเยอะพอสมควรเนาะเหลือแค่ปั้น tier สี่นะครับผมอ่ะปั้น tier สี่ซึ่งตัวนี้ผมจะปั้น tier สี่อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าผมจะใช้แทน เอ่อแคปมาเวลอยู่แล้วนะครับผมทีเนี้ย บางหลายๆตัว ผมก็อัด Uru ด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวให้ดูคำๆเนาะ นี่หมื่นสองอ่ะอันนี้พอเพิ่มมาหมื่นสองนะครับผม Ghost Rider อย่างที่บอกเลยเมื่อกี้เพิ่มมา สองหมื่นสี่พัน นะครับผมเพราะว่าผมอัด Uru เพิ่มมาอีกหนึ่งเม็ดนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ศรัทธานะครับผม อ่ะจินเกรหมื่นหกนะครับผมใส่ Uru สี่เม็ดนะครับผมนี่เห็นไหมใส่ยิ่งใส่ Odin Blessing เยอะมันก็ยิ่งเพิ่ม stat พลังโจมตีเยอะขึ้นอ่ะอย่างปาแม็กนะผมปาแม็กผมก็ใส่เพิ่มนะผมนี่หมื่นสี่เนี่ยใส่เพิ่มมาอีกหนึ่งเม็ดนะผมอย่างนี้เนาะ จริงๆใส่สี่เม็ดก็ได้นะถ้าใครแบบว่าอยากได้พลังโจมตีเพิ่มไปนิดนึงเนาะอ่าแบ็คโบนะแบ็คโบเพิ่มมาหมื่นเก้านะผมเห็นไหม ใส่มาสี่สี่เม็ดนะผมอะไรมานี้ลูน่าผมใส่มา อ่ามีหมื่นหน่วยเนาะก็ใส่สามเม็ดปกติเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการดัน Uru เนาะส่วนวิธีการหา Uru จริงๆอ่ะมีหลายวิธีมากนะครับผมอ่ะอย่างแรกคือ Story Mode นะครับผม Story Mode มันก็วิธีการหาคือเราเปิดจาก Jigsaw ตรงนี้ครับผมนี่เห็นไหม อ่ามันก็มีให้หาด้วยนะผมทั้ง Oni Blessing แล้วก็ Uru ธรรมดานะครับผมแหล่งที่สองง่ายหน่อยคือ Dimension Mission นะครับผม Dimension Mission ก็ก็มีสิทธิ์หาเจอได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมอ่าอ่าสองสองแหล่งแล้วกันนะครับผมเพราะว่าสองแหล่งนี้เป็นแหล่งที่ผมหาประจำแล้วไม่ขาดแคลนเลยนะผม ส่วนวิธีการหา Oni Blessing นะผมมันมีวิธีหนึ่งที่ง่ายพอสมควรนะผมก็คือ รอ rate up นะผม rate up แล้วก็เอ่อยำ Uru หกดาวที่เรามีนะผมยำให้หมดเลยอะไรมาเนี่ย เนี่ยก็ยำไปเลยอะไรมาเนี่ยมันจะมี rate up อยู่ครับผมกิจกรรม rate up ก็รอดูอีกทีว่ามันจะมาเมื่อไหร่ครับผมก็ผมยังบอกไม่ได้นะเออตอนนี้คือมันผ่านเพิ่งผ่านไปเนาะก็แหละ มันหาง่ายนะผมหาง่ายโอเค วันนี้ผมว่าเท่านี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าผมว่าก็บอกความควรแล้วนะผมก็อย่างที่บอกเลยนะผมมันสามารถดัน stat ได้พอควรเลยนะผมเท่าที่เห็นเนาะเมื่อกี้อย่างที่เห็นเนาะก็สามารถดันได้เป็นหมื่นเลยนะผมอืมดันได้เป็นหมื่นเพราะฉะนั้นอ่ะดันได้ก็ดันนะผมเพราะว่าถ้าดันอ่ะเราก็จะเพิ่ม damage ได้ประมาณหนึ่งด้วยนะผมแถมมันดัน stat ได้ด้วยนะผมอย่างที่เห็นเลยเมื่อกี้นะครับผม โอเควันนี้ละลาไปก่อนแล้วกันนะผมใครที่มีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้หรือเข้า Discord กลุ่มผมได้นะครับผมและขอความกรุณานิดนึงนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ ช่องเราจะครบ สองพัน sub แล้วนะครับผมใครที่ผ่านเข้ามาเป็นคนใหม่นะครับผมก็ ขอความกรุณากด sub นิดนึงนะครับผมใกล้แล้วนะครับผมมันใกล้แล้วนะครับผมโอเคลาไปก่อนพบใหม่คลิปหน้านะครับผม เจอกันนะครับผม